สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ กลับมาพบกันกับเอิญเช่นเคยนะคะ ที่ช่อง S P Center Car ขงเบ้งหนึ่งแปดหกนะคะ วันนี้เอิญจะพาทุกคนมาดูรถนะคะคันนี้เลยผ่อนถูกถูกนะคะ ที่สำคัญนะคะเป็นตัว Mazda สอง นะคะ ปี สองพันสิบสอง ราคาของคันนี้ตั้งขายอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์จัดได้เต็มนะคะ ถ้าเกิดมีเครดิต ถ้าไม่มีเครดิตเรามาคุยรายละเอียดกันก่อนได้นะคะ คันนี้นะคะค่างวดในการผ่อนอยู่ประมาณ สี่พัน บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถเน้นใช้งานราคาดีจับต้องได้นะคะ ไม่ควรพลาดสำหรับคันนี้เลย จองออกรถนะคะ เพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะ มีเครดิตไม่มีเครดิตเรามาคุยกันก่อนได้นะ คันนี้สวยๆเดิมๆแบบนี้เลขไมล์แสนนะคะ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ที่สำคัญนะคะ เรื่องภาษีพรบดูแลให้นะคะ รับประกันหลังการขายให้อีกนะคะ สาม เดือนเลย รับประกันเครื่องยนต์เครื่องเกียร์นะคะ ระบบแอร์ระบบไฟให้ด้วยนะ ก่อนรับชมคลิปนี้นะคะ เอิญต้องฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้เอิญด้วยนะ เดี๋ยวจะพามาดูนะคะ บอดี้ภายนอกภายในตัวรถนะคะ ของคันนี้กันเลย คันนี้นะคะมาพร้อมไฟคู่หน้าเป็นแบบ multi-reflector นะคะ กระจังด้านหน้านะคะ โลโก้ Mazda อยู่ครบแบบนี้เลย ทะเบียนรถ สี่กไก่ลอลิง หนึ่งศูนย์สองห้า ป้ายกรุงเทพมหานครเรียบร้อยแล้วนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ เรามาดูล้อแม็กกันบ้าง นี่ แม็กคันนี้เดิมๆของ Mazda เลยนะคะ หัวน็อตสี่รูพร้อมกับตัวยางนะคะ เป็นยางที่ได้ยางปี ได้ยางปีคันนี้ เดี๋ยวเราไปดูเส้นต่อไปก็ได้เนอะเพราะว่า ยางน่าจะกลับฝั่งนะคะ อ่า ด้านบนตัวรถนะคะ ก็มาพร้อมไฟเลี้ยวนะคะ ด้านข้างแล้วก็หูกระจกนะคะ เป็นสีขาวตัดสีดำด้านแบบนี้เลย ติดฟิล์มมาให้รอบคันเลยนะคะ เป็นฟิล์มขนาดประมาณ หกสิบ นะ ที่จับแผงประตูด้านข้างเป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลยนะคะ ควบคุมการใช้งานเป็นกุญแจนั่นเอง นี่สวยๆเดิมๆเลย เรามาดูตัวยางเส้นที่สองกันบ้างนะคะ ในส่วนของตัวยางคันนี้นะคะ เป็นตัว ยางนะคะ ขอบ อาร์ สิบห้า นะคะ แล้วก็ตัวแม็กนะคะ ก็ไม่มีร่องรอยของการเกยฟุตบาทเช่นเดียวกัน ตัวยางไม่ได้สลักตัวปีรถนะคะ แต่ว่าดอกยางหน้ายางนะคะ ก็ยังใช้งานได้อยู่นะ ถัดมาเลยนะคะ ด้านหลังของตัวรถคันนี้มาพร้อมไฟท้ายเป็นแบบหลอดไส้ฮาโลเจนด้านหลังนะคะ มีในส่วนของตัวโลโก้ Mazda สอง คันนี้เป็นเก๋งสี่ประตูนะคะ นี่ มีไฟเบรกดวงที่สามมาให้โลโก้ Mazda อยู่ครบ ด้านท้ายมีในส่วนตัวไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยเลย เดี๋ยวลองเปิดให้ดูกัน เรากดนะคะ แล้วก็เปิดดึงขึ้นแบบนี้ได้เลย พื้นที่ด้านหลังนะคะ กว้างๆแบบนี้เลยนะ ใส่ของได้เยอะมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเดินทางนะคะ ถ้าเทียบกันใส่ได้ประมาณสองใบใหญ่ๆเลยนะ เรามาดูโครงสร้างรายละเอียดกันบ้างนะคะ หัวน็อตของคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบสอง นะคะ ด้านท้ายเดิมไม่มีรอยไขไม่มีรอยถอดแบบนี้เลย เม็ดอาร์คนะคะ เรียงกันสวยๆแบบนี้เลยนะ ให้เห็นกันเลยนะคะ ด้านหลังของตัวรถนะคะ เขาก็จะมีตัวแผ่นกันความร้อนมาให้เรียบร้อยเลยนะ นี่ ถือว่ารายละเอียดโครงสร้างของคันนี้นะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะคะ รายได้ลูกค้านะคะ สักประมาณ หมื่นสองพัน นะคะ ก็ซื้อคนเดียวได้เลยนะ ไม่ต้องค้ำเลยนะคะ รายได้นะคะ แค่ หมื่นสองพัน นะคะ พนักงานโรงงานนะคะรปภนะคะ แม่บ้านบริษัทนะคะ หรือว่ารับราชการนะคะ หรือว่าหารถไว้ซื้อเงินสดนะคะ ก็แนะนำเลยนะคะสำหรับเจ้าตัว Mazda รุ่นนี้สเปคนี้เลยนะคะ สวยๆ กริบๆ แบบนี้เลยนะ รับประกันโครงสร้างนะคะ ไม่มีชนหนักจมน้ำไฟไหม้ไม่ตัดต่อเลขตัวเครื่องเลขตัวถังนะคะ รถทุกคันถูกกฎหมายนะคะ โอนได้หมด ราคาของคันนี้นะคะ สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ดูมาถึงตรงนี้นะคะ รับโปรโมชั่นไปเลยนะคะ คือฟรีนะคะ ค่าจัดค่าโอนมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ฟรีค่าจัดค่าโอนมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ราคารถนะคะ สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ยังไม่รวมประกันนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าที่ต้องการออกรถฟรีดาวน์ศูนย์บาทนะคะ สามารถนำประกันนะคะ ไปรวมในยอดจัดได้ ไม่ว่าจะเป็นประกันชั้นหนึ่งหรือประกันชั้นสองนะคะ ก็สามารถเอาไปรวมได้เช่นเดียวกัน แต่บอกเลยว่าคันนี้นะคะ ผ่อนนะคะ เริ่มต้นฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของภายในตัวรถนะคะ ของคันนี้กันเลย เปิดมาดูภายในตัวรถนะคะ ของคันนี้มาพร้อมกับตัวกระจกบานเลื่อนออโต้ไฟฟ้าคนขับนะคะ เซ็นทรัลล็อกรถปลดล็อกนะคะ ของคันนี้จะยังไม่มีนะ แต่ว่ามีกระจกพับไฟฟ้าปรับออโต้ในเลนกระจกได้นะคะ มาพร้อมควบคุมการใช้งานเป็นแบบกุญแจนะคะ ดอกไขพร้อมกับแอร์นะคะ ที่เป็นทรงคลาสสิกทรงกลมแบบนี้เลย พวงมาลัยมีถุงลมนิรภัยมาให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมกับเลขไมล์นะคะ ของคันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ พร้อมกับจอวิทยุเดิมๆของ Mazda เลยนะ เกียร์ออโต้นะคะ ภายในคันนี้ได้เป็นเบาะผ้านะคะ สีเบจ เบาะผ้าสีเบจ เพดานด้านบนนะ ไม่มีแบบว่าไม่มีแบบสิ่งสกปรกนะคะ ของคันนี้ก็ถือว่าสวยๆนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถเน้นใช้งานราคาถูกนะคะ แนะนำเป็นรุ่น Mazda คันนี้เลย นี่ด้านหลังตัวรถกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ นั่งได้นะคะ สี่ถึงห้า ที่นั่งเลยนะ นั่งได้สะดวกสบาย เอาไว้ใช้งานนะคะ ผ่อนถูกเท่ามอไซค์เลยนะคะคันนี้ บอกเลย รับประกันหลังการขายอีก สาม เดือนนะคะ พร้อมกับตัว ประกันนะคะ ที่รับประกันหลังการขายนะคะ แล้วก็ฟรีช่วยเหลือฉุกเฉินให้อีกหนึ่งปีด้วย รับประกันหลังการขายมีเครื่องเกียร์ระบบแอร์ระบบไฟเครื่องยนต์นะคะ ดูแลให้กับคุณลูกค้าด้วย เดี๋ยวเปิดตัวหน้าเครื่องให้ดูกันนะคะ คันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า นะคะ นี่ให้เห็นห้องเครื่องกันสำหรับห้องเครื่องคันนี้นะคะ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า นะคะ อ่าถ้าเกิดขึ้นต่างจังหวัดได้นะ เพราะว่าเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ คันนี้เป็นปี สิบสอง เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ให้เห็นห้องเครื่องกันเลยนะคะ ตัวเครื่องแห้งสนิทแบบนี้เลย ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ ที่สำคัญตัวเครื่องไม่ยกเปลี่ยนมาแน่นอนนะคะ เป็นเครื่องเดิมสำหรับตัวรถปี สองพันสิบสอง เลยนะ หัวน็อตเดิมๆไม่มีรอยไขไม่มีรอยถอดนะคะ แผ่นกันความร้อนอยู่ครบโลโก้ Mazda นะคะ ด้านบนก็ยังอยู่ครบแบบนี้เลย ให้เห็นและมั่นใจเลยนะคะว่ารถที่คัดเข้ามานะคะ เป็นรถคัดเกรด เอ นะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังสนใจออกรถนะคะ Mazda คันนี้นะคะ จองออกรถเพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะ รับโปรโมชั่นไปเลยนะคะ ฟรี ค่าจัดค่าโอนมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทนะคะ บอกเลยราคาตัวรถนะคะ สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ สนใจคันนี้นะคะ สามารถโทรสอบถามรายละเอียดกับเอิญได้นะคะ ผ่านเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สาม แปด แปด สี่ ได้เลย สามารถแอดไลน์มาหาเอิญเบอร์นี้ได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจออกรถหรือว่าหารถไว้ใช้งานผ่อนถูกเท่ามอไซค์นะคะ ต้องแนะนำเป็นรุ่นนี้สเปคนี้ Mazda สอง เครื่อง หนึ่งจุดห้า นะคะ ถูกใจนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้เอิญด้วยนะ จะมาอัปเดตตัวรถนะคะ ให้กับทุกคนได้รับชมอีกสำหรับวันนี้